แม่นบ่ล่ะ
โอ้ใหญ่ซื้อดอกใหญ่บ่แข็ง
แม่นบ่ล่ะธวัชชัยเอ้ย แม่นบ่ล่ะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ พวกเด้อมันก็กิน มันก็กิน กินขนมปังคือกันไอ้นี่ป๊าดบัก โซเฟอร์โซเฟอร์มานี่เก็บขยะก่อนมานี่
นั่งทำได้โอ้บ่ได้คันน้อยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับวัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้
ทำความสะอาดหมองอยู่
ก็ตามผมอยู่นะไปแล้วโซเฟอร์โซเฟอร์
ไปไปโซเฟอร์
วันเสาร์ครับวันนี้วันหยุดทำความสะอาดบ้านนายจ้างจังหน่อยครับผม พูดอ่ะ ไปครับ หนุ่มธวัชชัยครับ มาชมบรรยากาศบ้านเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ ต้นอินทผลัม พยายามมาเทียมพี่น้องโอ้ทำความสะอาดพูดอะ เบาต้นเบาต้น อ่าตัวพาเฮ็ดหยังสิได้เฮ็ดตัวบัดเนี่ย บริจาคมาเด้พาเฮ็ดหยังก็สิได้เฮ็ดตัวบัด แม่นบ่เบาต้น
ครับผม
ชมบรรยากาศบ้านเพิ่นพี่น้องโอ้ นี่ฮอดสนามบอลเอาตัวเด้อมาออกกำลังกายเอา เนี่ยนะครับพม่ามาเนี่ยมองเหตุการณ์เอาประมาณนี้ละประมาณนี้แหละว่า โอ้น่ะบักเขือม่วงเห็นว่าพุ่นน่ะพี่น้อง ถ้าสมมติเก็บบักเขือม่วง นี่พอโรงงานบ่ได้ ฮะโรงงานบ่แนวเนี่ย
อ่ะ โรงงานแล้ว
โรงแพ็คโรงแพ็คเรื่องโรงแพ็ค
แข่งอาจจะแข่ง ยังที่ได้
โอ้ยแย่เยอะแน่นี่เนาะเออ
ว่า แข่งของเราเนี่ย โอ้เป็นไก่ปะ
เนื้อไก่ตีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินไก่ปีใหม่
มีบ่ มีคนนอนอยู่บ่เนี่ยมีเลยเนาะ ยามาจิ้มพี่น้องแม่งหมาฝรั่งบาทเนี่ย หนายาวมานี่เด้อ นี่มานี่มานี่เด้อ come on เพชร <laughs> เอ้า นี่เร็ว ภาคใต้พี่น้องภาคใต้พุ่นน่ะ ติดภูเขาได้ได้พี่น้อง ภูเขาทะเลทราย แม่นบ่ล่ะ
โอ้ไงซื้อดอกไงบ่แข็งหรอกนะ
แม่นบ่ล่ะธวัชชัยเอ้ย แม่นบ่ล่ะ
แข็งบ่แข็งไงบ่แข็ง
<laughs> แม่นบ่ล่ะ พวกเด้อมันก็กิน มันก็กิน
บอกนึงแล้ว
กินขนมปังคือกันไอ้นี่ป๊าดบักใหญ่เว้ย ชื่อหยังเนี่ย ตัวเมียตัวเมียโอ้ยหมาแม่ เอามันเปิดเปิดชั่วโมงวะไปบังหันน่ะช็อปน่ะบ่เปิดเลย
ตอบมึงเนี่ย
เมื่อวานถ้าไปคือเปิดตะเวนอยู่ซั่นน่ะ
มือว่านนี้มันสูง มันสูงมันสิปิดห้าโมงมันสิเปิดไฟสาม
โอ้ โอ้ยเอามือเลี้ยงบ้านเด้เนาะ
อย่างมาก
อันนี้เลย โอ้ยขาบ่แข็งแรง
ถ่ายถ่ายรูปไปดู
ปวดเลย
ไปซื้อไป มันเท่าไหร่ก็ห้าปองเท่าไหร่ก็
จัดมาจัดมา เบียร์น่ะจัดมาจัดมา
เออเอามาห้าปองก็ได้
อืม
เนี่ยเอาถือเงินมาร้อยหนึ่ง
ไปสิพายางพายางไปเรียนน้ำบักบอยเนี่ย
เฮ้ย เอาพอปะเนี่ยไอ้ไทย